ไปนี่กับไปกราบไหว้พระที่ศาลาเยอะศาลาน้อยๆ โอ้ ไปที่ ตอนเพิ่นเอามาปล่อยยังน้อยๆจะโจรนะขี้ร้ายครับ ก็คือลำแพน
หนูนึกว่าจะรอไม่ชุหนูเลยมาก่อน
เพิ่นได้รู้จักว่า บริษัทไทยสมุทรมาของานขอการขอสู่ขอลาภ
ขอเอาไหลลุดๆมาบัดนี้
ได้ลุกมาคือตาว่าวสาธุ
ตาเป็นเอกเลขเป็นโทเว้าอันใดก็ให้เป็นเลขเป็นคำ อยู่ในกระเป๋าเขาเจ้าอันใดกันก็เจ้าจกออกมาคนออกมา เอา ขอเด้อ มาของานขอการขอ
มาวันอาทิตย์หลังเด้ มากับแม่หมอทำพ่อทำ ผลไม้มันเลี้ยง
มันไม่ได้ใช้ได้กี่เรื่องมากกันเนาะ100ก็พอเสียอยู่ได้ อ้าวทางลงไป มาแล้วใช่ค่ะ เกาะดอนสวรรค์มาถึงแล้ว
เอาโอ้ยอยากกรอบนี่คักขนาดปูเอ้ย
เอาฮีดอาฮีดอา
โอ้ยบัดนี้
ตีลังกาท่อนคุณล่ะ
เอาที่เราผ้าลูกผ้าเต่าหางานหาการ ได้พานน้ำกันเบิดทุกคนอย่าหากินเด้อปู่
สิ่งต้องปัง
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยปังปังปังเลย
ใหญ่
เอาค่ะ
มาค่ะว่าเด้ออาอีขึ้นหนึ่งสี่ครบมาเด้อบัดนี้อาตั้งจิตตั้งใจ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคาถาบูชาปู่สุวรรณนาคราชนะคะ พูดพร้อมกัน กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุวรรณ
ศรีสุวรรณ
มหานาโค วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัง จะมหาลาภา โคปิโยนาคะ ขันธะ ปริตัง สาธุอาขอพรเอาเด้อมือนี่ปู่สุวรรณนาคราชลูกทีมงานไทยสมุทรตัวแทนนะคะ พนักงานสาขาสกลนคร มาขอยอดขายประกันชีวิตงวดที่3
เป้าก็ให้ได้มีก็ให้ล้านเด้อโหเด้อ
ขอให้ได้เป้า ข่าวยอดขายเวียดที่แรกทะลุเป้าหมายที่บริษัทงานไว้ให้ราบรื่นสบายมีทองให้สำเร็จ
สาธุ
สองงวด
พี่ๆน้องๆที่ขออยู่นี่ขอให้เป็นสมคิดผู้เดียวเพียง
สิว่าเอาใบสี เอาผลไม้ลงมาถวายเด้อของงวดนี่ล้านหา
แม่หมายเด้อพิเศษเบิ่งแย่งแล้วเด้อ
เอาวันนี้เรามาถ่ายรูปกับปูไว้ มาก็ให้สุขภาพแข็งแรง ผู้บ่ได้มาก็ให้ได้บุญได้ความสำเร็จนำกัน
ได้เด้อ
เอาแสนไปเพื่อข่าวเหลือ
ล้านห้าสิพาลงมาอีก
ผู้จัดการอาวุโสเพิ่นขอคอม 100,000 เด้อทั้งสองท่าน
สาธุ ผู้จัดการกับคอม 40,000
โอ้ย ขอผ่านสามก็พอ
ได้
ผู้จัดการทุกท่านขอ 60,000
ให้พอแล้ว เอากำลังกันไปเด้อ บัดนี้
ที่เขาเรียกขี้ซี ขี้ซี อันนั้นบดให้ละเอียดเลย